กบเขาทอดมาแบบอร่อยมาก แล้วก็รสชาติเขานี่คือแบบว่า คือสดนะ ไม่มีกลิ่นเลยสักนิดหนึ่งอะ และอีกจานหนึ่งนะที่แอนไม่เคยพลาดมาร้านลาบก็ต้องสั่งค่ะ ลาบเนื้อ แต่ขอโทษนะ แอนทานจนเหลืออยู่แค่นี้แล้วอะ ลาบเนื้อ จะบอกเลยว่าลาบเนื้อร้านนี้เขาอะเอาเนื้อมาสับโดยที่ว่าไม่แหลกจนเกินไป มันมี texture ของการที่แบบเคี้ยวแล้วมันมันได้เนื้ออะ อร่อยมาก เปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในจานเดียวกันเลย แล้วก็เนื้อนะ จะกรุบๆนิดๆ จานนี้อร่อยจริง อร่อยค่ะ อร่อย แอนก็มาสั่งไอ้นี่ต่อ กบทอดกระเทียม โอ๊ย กบทอดกระเทียมค่ะ มาแบบว่าสีแบบน่าทานมาก อืม เนี่ย กระเทียมก็น่าทาน อืม กระเทียมก็อร่อย กระเทียมก็กรอบ กบกรอบอะ เขาทอดกรอบมาก เขาทอดของทอดแบบ อร่อยอะ กบไม่มีกลิ่นเลยอะ กบไม่มีกลิ่นจริงๆ แล้วก็แห้งๆ แห้งมาก มันได้รสชาติของกบด้วยแหละ กบเขาทอดมาแบบอร่อยมาก แล้วก็รสชาติเขานี่คือแบบว่า คือสดนะ ไม่มีกลิ่นเลยสักนิดหนึ่งอะ แล้วก็กินกับกระเทียม อร่อย เขาจะเป็นแบบเน้นไปทางพริกไทยอะ พริกไทยแล้วก็ซอสแค่นั้นเอง แล้วเขาแบบเขาไม่ได้ปรุงเยอะอะ แต่ที่ชอบคือกรอบ แล้วก็ ไม่มีกลิ่น ฮะ กรอบ ทอดกระเทียม เจ้ลัดตำแหลก เจ้ลัดตำแหลกนะคะ อยู่ที่แถวหน้ามอเกษตร กำแพงแสนนครปฐมค่ะ นี่เมนูเยอะมาก เยอะมาก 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 เมนูเยอะมาก เห็นไหม อร่อยค่ะ มาชิมกันนะ